อะไรเนี่ย ใช่แล้วใครว่าบวกบ้าง อ้าวซื้อเลยไปเล่นเลยเหรออ่าเอาลบใหม่ ก่อนซื้อ ของเล่น อ้าวมองเห็นไหมเนี่ย วีระ มองเห็นไหมลูก ก่อนซื้อของเล่น หมึกจะหมดแล้วมั้งเนี่ย ใกล้จะเอวัง ก่อนซื้อของเล่นวีระมีเงินกี่บาท โอ้หมึกจะหมดจริงๆด้วย จะจบข้อนี้ไหมเนี่ยวิธีทำ เขียนหน่วยอะไรคะ หน่วยอะไรคะ หน่วยกิโลกรัมเหรอ <laughs> เราเรียนเรื่องอะไรกันคะตื่นหรือยังเนี่ย หน่วยบาท แล้วก็หน่วยอะไรคะลูก เออสตางค์ สตางค์มีคอควายการันนะลูก เขียนบรรทัดต่อไปเขียนว่าไงคะเอาบอกคุณครูหน่อย เออเก่งมากค่ะวีระ ซื้อ ของ เล่น ไป เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ห้าสิบสตางค์ นักเรียนมองเห็นไหมคะเนี่ย วันหลังเดี๋ยวคุณครูจะซื้อหมึกมันเข้มกว่านี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะสีอ่อนไปหน่อยนึง ไม่อ่อนเหรอ กำลังสวยใช่ไหม บรรทัดต่อไปเขียนว่าไงคะบอกคุณครูหน่อยเร็ว เออแล้ว ยัง เหลือ เงิน อีก เหลือเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าบาทห้า สิบสตางค์เราวิเคราะห์กันแล้วว่าข้อนี้เป็นวิธี อ้าวยังมีคนบอกว่าลบอีก เอาครูถามหนูหน่อย ซื้อของเล่นไปห้าบาทนะ และ และยังเหลือตังค์อีกสองบาทในกระเป๋าอ่ะถามว่าเดิมอ่ะน้องมีเงินอยู่เท่าไหร่ งง เอาฟัง ฟังฟังฟังใครที่งงอ่ะ เดินไปร้านค้า ควัก ตังให้พ่อค้าซื้อขนมห้าบาท ล้วงในกระเป๋า เหลือเงินอยู่อีกสองบาทถามว่าเดิมมีเงินน่ะเท่าไหร่ เจ็ดบาทแล้วรู้ได้ไงว่าเจ็ดบาทเอาอะไรไปทำอะไร ห้าบวกกับ สองเงินที่จ่ายพ่อค้าไปกับตังในกระเป๋าอ่ะอีกสองบาทก็รวมกันเป็นเจ็ดบาทก็เหมือนกับข้อนี้แหละแล้วจะมาบอกว่าลบได้ไงงง งงไหม งงยังอีกเหรอ งงอีกเหรอ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดินไปเดินไปหน้าโรงเรียนมีไก่ทอด มีไก่ทอด ชิ้นหนึ่งเจ็ดบาท หยิบสตังค์ให้เข้าไปเจ็ดบาทเจ็ดบาทแค่นี้นะ อ่า และเหลือสตังค์อยู่ในกระเป๋าสามบาทถามว่าก่อนหน้าที่น้องจะซื้อน้องมีเงินเท่าไหร่ สิบบาทก็คือเอาเจ็ดไปบวกกับ สามเข้าใจยังคะโอเคผ่านนะผ่านอ้าวตัดไปที่สไลด์ค่ะ <laughs> โอ้ลูกชายครู อ้อไม่ใช่สไลด์ <laughs> ตัดมาที่นี่ visualizer อ้าวบวกกันค่ะ บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย บวกกันได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบบวกห้าสิบได้ หนึ่งร้อย ครูเปลี่ยนปากกาใหม่แล้ว ห้าบวกห้าได้ สิบเขียนศูนย์ทด หนึ่ง แปดบวกกับสองเป็นสิบบวกกับตัวทดอีกหนึ่งก็จะเป็น สิบเอ็ดเขียนหนึ่งทดหนึ่งหนึ่งบวกกับตัวทดอีกหนึ่งก็จะเป็น หืมใครว่าสาม ข้อนี้มีหรือไหม หรือใช่ป่ะ เอาเขียนตรงนี้ก่อนก็ได้ว่าก่อนซื้อของเล่น ก่อน ซื้อ ของเล่น วีระ มีเงินอุ้ยตายแล้ว บีบซะ ตัวนี้ตัวใหญ่ไปเองเลย หรือ ทำไมถึงมีหรือเพราะอะไร เออนี่ไงหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทก็นำมารวมกับ หน่วยนี้เลยก็จะเป็น สองร้อยสิบบาทก็จะเป็นสองร้อย เออเก่งมากสองร้อย สิบเอ็ดบาท ตรงนี้หายไปแล้วนะจ๊ะเพราะว่ามารวมกับหน่วยนี้แล้ว ขีดเส้นใต้สองเส้น ตอบตอบ ก่อนซื้อ ของเล่น วีระ มีเงิน เท่าไหร่คะ สองร้อยอะไร สิบเอ็ด บาท มีคุณครูท่านหนึ่งถามครูมิ้ง ว่า คุณครูมิ้งช่วยถามครูจิมมี่หน่อยว่าทำไมตัวเลขที่ลงท้ายด้วยหนึ่งน่ะ ถึงอ่านว่า สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ตอบให้แล้วในกลุ่มนะคะ มีหน่วยงานเดียว ที่ไม่อ่านว่าเอ็ดคือทหารเรือ เพราะว่าเวลาเขาออกรบไง ออกรบแล้วเขาจะบอกว่าขณะนี้เวลาอ๋อเราอยู่ที่ลองติจูดเท่านั้นเท่านี้ เป็นเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาคือคำว่าเอ็ดกับเจ็ดนะมันจะคล้ายๆกันแล้วถ้าคลื่นลมแรง เสียงหวีดหวิวของลมทำให้ ฟังชัดไหม เขาก็เลยอ่านว่าสิบหนึ่ง สามสิบหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย นะ แต่เราเนี่ยจะอ่านว่า สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สองร้อยสิบเอ็ด สองร้อยเก้าสิบเอ็ดแบบเนี้ย โอเคจบนะอ้าวตัดไปที่สไลด์ค่ะ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วตอบ ครูว่าเป็นรายรับหรือรายจ่าย น้าให้เงินสองร้อยห้าสิบบาท รายรับหรือรายจ่ายคะน้าให้เงิน รายรับ ซื้อกล่องดินสอสามสิบห้าบาท รายจ่ายฟังดีๆนะ คุณแม่ให้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รับ จ่ายค่าอาหารยี่สิบห้าบาท รายจ่ายจ่ายค่าไฟสามร้อยบาท รายจ่ายจ่ายค่าน้ำประปาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รายจ่ายอ้าวต่อไปตอบให้ได้นะมองที่สไลด์ทุกคนเลยตอนนี้ ซื้อขนมให้น้องสี่สิบบาท คุณปู่ให้เงินห้าร้อยบาท แหมรับทันทีเลยนะ จ่ายค่าโทรศัพท์เจ็ดร้อยห้าสิบบาท รายจ่ายขายผลไม้ได้เงิน เออขายผลไม้ได้เงินแปดร้อยสี่สิบบาทเป็นรายรับนะลูก ซื้อสมุดห้าสิบบาทรายจ่ายซื้อเสื้อกันหนาวสองร้อยห้าสิบบาท เออเก่งอ่ะผ่านแล้วเนี่ย บันทึกรายรับรายจ่าย เอาอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ความจำว่า เราใช้เงินมากน้อยเพียงใด
ใช่แล้วอ้าวต่อค่ะดังๆเลย
ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นหรือไม่ ซึ่งจะทำให้เรามีความรอบคอบในการใช้เงินมากยิ่งขึ้น
อ้าวเขียน กลางหน้ากระดาษส่วนประกอบของ บันทึกรายรับรายจ่ายขึ้นหน้าใหม่เลย มีเวลาคุยไหม หยิบดินสอนะบัตรนาว ส่วนประกอบของบันทึกรายรับรายจ่าย